Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight eyes, you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high.
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กันนะครับ Wildtrak นะครับ 4x4 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลย มาพร้อมกับชุดแต่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Wild นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าชุดแต่ง Wild นะครับแล้วก็เจ้า Wildtrak 4x4 ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับเราได้มีการเปลี่ยนนะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับจากกระจังหน้าเดิมนะครับเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับพร้อมกับในส่วนของตัวนี้แผงรังผึ้งก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องมองหน้านะครับตัวนี้นะครับก็ยังมีอยู่ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าสังเกตนะครับตัวนี้จะมีแบบที่ฉีดน้ำให้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของเซ็นเซอร์ตัวกล้องด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับตัวนี้นะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่ง Wild นะครับเนี่ยครับเราเปลี่ยนในส่วนของกันชนหน้าออกแล้วก็เปลี่ยนใส่ในชุดแต่ง Wild นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับโลโก้ของตัวเจ้าของ Wild นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเราก็ยังมีในส่วนของห่วงลากจูงนะครับทั้ง 2 จุดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับก็ยังมีไฟนะครับตัวนี้ LED 3 จุดให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีในส่วนของระบบนะครับป้องกันการชนด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีกล่องเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับเฉพาะ 4x4 นะครับเราจะมีไฟหน้าในส่วนของไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 2 ชั้นครับเท่าที่ลูกค้าเห็นนะครับจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับจะมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเส้นตัวนี้ Daytime นะครับเป็นแบบ LED ให้นะครับไฟหน้าตัวนี้เปิดปิดอัตโนมัติให้ไฟหน้านะครับสูงต่ำปรับอัตโนมัติ และเวลาเราหักเลี้ยวนะครับไฟหน้าก็จะเลี้ยวให้ตามพวงมาลัยให้ด้วยเรียกว่าครบครันสุดๆไปเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเทคโนโลยีที่เข้ามาพร้อมกับในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทั้ง 4 จุดด้วยกันนะครับก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจุดต่อมาในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อนะครับที่ต่อเนื่องกับชุด Wild นะครับก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับสีดำด้านนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับประมาณ 6 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวนี้ล้อเดิมนะครับเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยสเปค 255/65 R18 นะครับตัวนี้นะครับก็ขับขี่นุ่มเงียบนะครับแล้วก็เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับแก้มด้านข้างก็จะบอกนะครับว่าเครื่องยนต์ของเรานะครับเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับกระจกมองข้างของเรานะครับตัวนี้เป็นสีออกกาไฟนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างไฟส่องสว่างนะครับนี่ครับไฟส่องสว่างนะครับส่องพื้นนะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับแล้วก็กล้องด้านข้างนะครับตัวนี้กล้อง 360 องศานะครับก็เรียกว่าครบครันเลยนะครับแล้วก็กระจกของเรานะครับตัวเลนกระจกนะครับก็จะมี blind spot ด้วยนะครับแจ้งเตือนรถในมุมอับนะเผื่อเราขับขี่รถไปจะเปลี่ยนเลนนะครับก็จะขึ้นไฟสีส้มที่กระจกด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับราวหลังคาตัวนี้เป็นราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นแบบสีเงินนะครับแล้วก็ตรงบนราวหลังคาเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับตัวราวหลังคาของเราก็จะมีรูนะครับเพื่อรองรับนะครับลูกค้าเอาไว้ติดนะครับสำหรับตัวมัดสัมภาระต่างๆหรือวางตะแกรงแหลกหลังคานะครับก็ไม่ต้องเจาะกับตัวราวหลังคาด้วยนะครับลองลงมานะครับตัวนี้ฟิล์มเราติดให้นะครับรอบคันเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับรับประกันให้10 ปีด้วยกันนะครับ เบ้ามือจับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวนี้ smart keyless นะครับสามารถล็อกรถคลายล็อกรถที่พวงมาลัยได้เลยลงรถนะครับกดล็อกรถก็รถก็จะล็อกให้เอามือล้วงเข้าไปนะครับก็จะกดคลายก็จะเป็นการคลายล็อกรถให้นะครับแล้วก็ด้านในผิวสัมผัสตัวนี้นะครับถึงเราจอดรถตากแดดไว้เวลาจับประตูนะครับด้านตัวนี้ก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับแล้วก็สัมผัสกระชับมือด้วยนะครับมาพร้อมกับ บันไดด้านข้างนะครับดีไซน์ใหม่นะครับก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็กระชับฝ่าเท้ามากขึ้นป้องกันการลื่นได้ดีกว่าเดิมด้วยคันนี้นะครับก็ติดสติกเกอร์ด้านข้างนะครับเป็นฟอนต์คำว่า Ranger นะครับแล้วก็เป็นชื่อบริษัทของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนกระบะตอนท้ายกันนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ sport bar นะครับ sport bar ตัวนี้ได้อัปเกรดเพิ่มจากเดิมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับที่เป็น เส้นนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นราวเหล็กตัวนี้เพื่อ ใช้งานได้ดีกว่าเดิมนะครับไว้วางของพาดของนะครับที่เป็นเหล็กอะไรได้นะครับแล้วก็สามารถมัดนะครับสัมภาระต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับ บันไดนะครับด้านข้างตัวรถนะครับเอาไว้สำหรับนะครับเวลาเราปีนหยิบของภายในตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะก้าวขึ้นได้ง่ายนะครับเผื่อว่าด้านท้ายกระบะของเราเปิดอยู่หรือมีของวางอยู่นะครับไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับตัว 4x4 นะครับไฟท้าย LED ก็จะเป็นแบบตามเส้นตรงนี้ครบถ้วนเลยนะครับก็จะเป็น สวยงามมากๆเลยนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะมี blind spot นะครับเวลาเราถอยออกจากช่องจอดนะครับก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ทั้งเตือนด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาในส่วนของกันชนท้ายนะครับตัวนี้กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับแล้วก็กันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับมีร่องเบ้าเหยียบนะครับมีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้นะครับแล้วก็สำหรับฝาท้ายตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับ Wildtrak นะครับของเราฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงแล้วเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะครับทั้งเปิดและทั้งปิดนะครับง่ายมากๆเลยนะครับ liner ตัวนี้นะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยมีที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของร่องของตัว liner นะครับก็จะระนาบเรียบนะครับเผื่อเรา เวลาเราทำงานอยู่เราจะขึ้นมานอนพักที่รถนะครับ เวลาการนั่งหรือการนอนนะครับก็จะไม่เจ็บนะครับ ตัวนี้เพราะร่องเขาเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็มีช่องโวลต์ไฟด้วยสำหรับลูกค้าจะชาร์จแบตนะครับ หรือใช้งานได้นะครับ สบายเลยทั้งช่อง AC DC นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ มือเปิดนะครับ ตัวนี้ก็ย้ายมาอยู่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็สำหรับตัว Wildtrak ก็จะมีตัวกุญแจนะครับ สามารถล็อกฝาท้ายไว้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ โลโก้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ที่เป็นโลโก้ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อกับหน้าจอของเรา 12 นิ้วนะครับ แสดงทัศนวิสัยด้านหลังเลยนะครับ แสดงผลว่าเฮ้ยด้านหลังเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าท่านผู้หญิงท่านผู้ชายนะครับ ขับขี่ Wildtrak เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลย อย่าคิดว่าเฮ้ยรถฟอร์ดเราใหญ่ขับขี่ยากนะครับ คันนี้ขับขี่ง่ายมากๆเลย โลโก้ 4x4 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ลายสัตว์โคนนะครับ ฝาท้ายตัวนี้ปั๊มสกรีนนะครับปั๊มนูนต่ำคำว่า Ranger นะครับ นี่ครับด้านท้ายของเราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่อยู่ที่ด้านล่างให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับนี่ครับ ว่า Wildtrak นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับ ชนิดน้ำมันนะครับเราก็ยังเติมนะครับดีเซล B7 นะครับดีเซลธรรมดา แล้วก็ดีเซลตัวพรีเมียมได้นะครับตัวซูเปอร์ต่างๆได้นะครับ นี่ครับภายในของตัวรถนะครับ ภายในของเรานะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ ด้านหลังของเรานะครับก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับช่อง USB ให้แล้วก็ช่องที่ชาร์จไฟให้นะครับ เรียกว่าผู้ที่นั่งด้านหลังเนี่ยสบายมากๆเลย มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ด้านหลังเบาะนะครับก็จะมีทั้งแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านข้างนะครับ เบ้ามือเปิดแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวล็อกรถคลายล็อกรถนะครับ การเติมน้ำมันก็กดคลายล็อกรถนะครับ ไม่ว่าฝั่งผู้โดยสารหรือฝั่งผู้ขับขี่ก็ได้แค่กดคลายล็อกรถนะครับพนักงานปั๊มก็จะเดินมา pop up ฝาถังน้ำมันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งทางผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว คอนโซลด้านหน้าของเราก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกับคำว่า Wildtrak นะครับ เดินด้ายแบบสีส้มนะครับ ช่องแอร์ต่างๆ ก็เป็นแบบใหม่ให้นะครับ หน้าจอนะครับ แกนกลางของเราเป็นหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนขนาด 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Ford Pass แล้วก็มีที่ชาร์จแบบไร้สายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าครบครันกันไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ หน้าจอนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ของเราเป็นขนาดแบบ 8 นิ้วนะครับ พวงมาลัยของเรานะครับ มีทั้ง Cruise Control นะครับ แล้วก็จะมีแบบCruise Control แบบ Stop and Go ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เบรกมือของเรานะครับ ก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น 10 เกียร์นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ ได้ทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 4x4 นะครับ ก็มีปุ่มในการปรับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ 2H นะครับ 4H นะครับ แล้วก็ 4L นะครับ ทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ สามารถเลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 4x4 ก็เหมาะกับสำหรับใช้ในทางที่แบบ ทางที่แบบออฟโรดนิดนึงนะครับหรือทุรกันดารอะไรอย่างเงี้ยครับตัวรถก็สามารถขับขี่ได้ดีมากขึ้นดึงศักยภาพของตัวรถได้มากขึ้นสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้ Ford นะครับกระบะ 4 ประตูที่พรีเมียมที่สุดในท้องตลาดมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับความคุ้มค่านะครับทุกๆอย่างนะครับแล้วก็ชุดแต่งแบบนี้นะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับเดี๋ยวอันจะแนะนำการออกรถให้นะครับรวมถึงการตกแต่งและเรื่องไฟแนนซ์นะครับที่สำคัญเรามีเจ้าหน้าที่ช่วยให้ออกรถง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเอกสารงง่ายนะครับและอันสามารถนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ